ตุ้ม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  มันรู้ไม่ได้ไหมมันรู้ไม่ได้ไหมมันรู้ไม่ได้ไหมตุ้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 มเรียนรู้ตุ้ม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  เรียบร้อย ล่าหมดแล้ว มาล่าหมดแล้ว โต ลาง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 อะไรลิงลางป่าลางลางตัวเอป่าหมูกระดาป่าอ้วน เดี๋ยวใจนวลป่านา คุยตาหางยาว ปากนาหนิงมีสิบันดีนี่มันเรียกเลยแรง ร้อนบางตังนี้เลี้ยง ตามมันลางบอลีดีล่มเจ็บมันอยู่ดีวะ เจ็บมันเหลาหลีมั่ว ไหว กิ้ว ตุ้มตวมเจียมเจียมหลอกมาหลักไหลเอาหนอนตัวไหลเตะมาลังเนาะอาลิบลิบไปอาลิบอาลิบมา ลงไปมาหลงเขากักจริงจริงอิ่มแล้วแล้วนองแล้วต่อน้องยกไหลนุ่มตัวอาลิบอาลิบ ลิบลิบลิบ ลิบ ลิบ ลิบลิบลิบ จบแล้ว
สี่
เดี๋ยวปออยู่ตรงไหนเดี๋ยวปออยู่ตรงไหน นี่นี่นี่
ที่
ตะปูลำมันล่มปูเลตะปูเลล่างปูลำ หมดแล้ว ตะปูลำล่างปูเลตะปูเลมันล่างปูลำใส่มะนาวอีกแก้มตามอีกแก้มตามตาม ตาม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  ทุกอย่างเอง เอ็หัวใจ ไม่โลนหอกยิง ไม่โลเลียไต ปูลิงบันนี้ มาจะละลาย ว่าให้ลำไหน โอ้ ดาลอยดาลอยไปตา ลิงติดลิงตับไต มดแรงขาแรกตับลาเรียกตับปะจุ่มแรงจุ่มแรง ดูดีดี ดูดีดี ดูดีดีเนี่ยมดแรงเต่ามดแรงเลยโตแรงตกแรงโตลา อุ้ยมันแรงนะตุ้มแรงตุ้มแรง เนี่ย ตกแล้ว